ขนุนอร่อยอ่ะ เดี๋ยวหาขนุนก่อน ขนุนอยู่นี่ทุกคน มันเป็นแบบนี้ ขนุนมันกรอบอร่อยมากเลยอ่ะ นี่คือขนุนทุกคน อร่อยมาก อร่อยอ่ะ กรอบ ไม่เหม็นหืน แบบไม่มีความเก่าอ่ะ คือมันใหม่อะ มันใหม่ มันใหม่ อะไรที่เรายังไม่ได้กิน อันนี้แครอทนะ เดี๋ยวเราลองกินแครอท แครอทดูเยอะ แต่อร่อยนะ อร่อย อันนี้อะไรไม่รู้ อร่อยนะเนี่ย ไม่รู้จักอะ แต่ว่าอร่อย กรอบมาก กระเจี๊ยบที่มีความกรอบ แล้วก็มีแบบ คงความเป็นกระเจี๊ยบอะ บอกไม่ถูก <laughs> ต้องลอง คือถือว่าเยอะมากนะเพื่อน เราได้ในราคาแบบ flash sale มั้ง สำหรับคนที่ไม่ชอบกินผักแนะนำนะ ลองหาซื้อไปกินกันเด้อ อร่อยนะ